ตำกล้วยฝีมือคุณยาย อาหารบ้านๆ อาหารอีสานบ้านเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าคุณยายทำยังไง ตำทีไรไม่เคยเหลือค่ะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีกล้วยสี่ลูก มะนาวสองลูก ตะไคร้หนึ่งหัว แล้วก็ข่าอ่อนหนึ่งลำนะคะ ยายจะเริ่มจากการหั่นตะไคร้กับข่าก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็หั่นกล้วยนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการตำค่ะ จากนั้นนะคะ ยายก็จะเอาพริกลงไปใส่ทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะตำไปพร้อมๆ กันทั้งพริกนะคะ กล้วย แล้วก็ตะไคร้กับข่าที่หั่นลงไปนะคะ ตำเลยค่ะ ตำจนแหลกได้ที่เลยนะคะ เมื่อแหลกได้ที่แล้วยายก็จะหั่นมะนาวลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเริ่มปรุงนะคะ โดยการใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนเลยค่ะ กะเอานะคะ เพราะว่ายายใช้ความชำนาญค่ะ ถ้าเราตวงก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อปรุงครบทุกอย่างแล้วก็ตำเลยนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ ตำให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ตักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับเมนูตำกล้วยค่ะ ทำง่ายๆ นะคะ อาหารบ้านๆ สูตรบ้านเรา สูตรคุณยายค่ะ ใครชอบก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เมนูนี้ก็อร่อยง่ายนะคะ วัตถุดิบก็หาง่ายมากๆ เลย เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำได้ง่ายมากๆ นะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินค่ะ สำหรับเมนูตำกล้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ